ทุกท่านนะ
แสบตาแสบตา
ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลย จันออสแชร์พี่หน่อย
จะไรอย่าใจเย็น
เอ้า ออสแสดงแสดงได้ไหมไม่ได้
นักแสดง
แสดงข้อความได้ไหม
ได้
ไหนดูสิแสดงมาหน่อยโอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีพี่บ่าวคนดีสตูลค่ะช่างปอนสวัสดีค่ะ
แล้วก็เบาอยู่เดียวพลังของดี
มาถึงไวจังพี่เอ
ใจพลังก็ไป ลื่นไหล
สวัสดีครับจันออสครับ
รอยครับรอย
บรรยากาศในร้านค่ะบรรยากาศในร้านเห็นคอมเมนต์แล้วค่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ ไม่ได้ไม่มีขากล้อง
เสียดายไม่มีขากล้องค่ะได้ยืนจับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ต่อสวัสดีค่ะคุณจิรวัฒน์สวัสดีค่ะคุณจักรพงศ์โลกทั้งใบสวัสดีจ้าคุณไม้สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ไหนไหนสวัสดีพี่ออม
ค่ะ
เออ ไม่เล่นน้ำอ่าแตงเอาน้องออกไม่เล่นน้ำลูก เอาแล้วเจอของเล่นแล้วบอดี
ไป ลื่นไหล
พี่เปาสวัสดีค่ะหกล้อซิ่งสวัสดีค่ะ ข้าวผัดเจียวพี่ออมป้อนน้องแล้วฝั่งนี้แล้ว
เจียวมาแล้วเจียวมาแล้ว
มาเป่าเร็วมาเป่าเร็ว ไก่ทอดสไปซี่คบกันไหม คบกันไหม คบกันยังนี่
โอเคโอเค เรื่อยๆเรื่อยๆไปครับ
เรื่อยๆพี่ชิมก่อนได้ไหม เอาเอามีเกี๊ยวทอดด้วย ฝั่งนี้เขาป้อนกันแล้วค่ะฝั่งนี้เขาป้อนกันแล้วอ๋อ ได้ที่แล้วค่ะคุณอนุชิตสวัสดีค่ะ
อะไรกัน
คุณชัยใจรักสวัสดีค่ะ
เกี่ยวข้าวบอก
พี่เต้ยมาพี่เต้ยมาจวดจวด
มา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 พี่น้องมา มาเด้อเขาเส้นเขาท่าแล้วมื้อนี้กลับบ้านบ่เหงาแล้วมื้อนี้
อีสานคลาสสิกสวัสดีค่ะ
เศร้าเหงาแล้วอยู่บ้านแล้วครับ
สุฮับฟานสวัสดีค่ะ
จัดหนักเลยมื้อนี้
แก่แก่แก่
อะไรลูกป้อนข้าวน้องลูก
ยังไม่ถึงไหนเลยไม่มีแขกไม่มาครบเลยเนี่ยจัดหนักแล้วเนี่ย
ไลฟ์สดรอเสียตินรอคุณนินรอรอเสียวุฒิ
ใช่ครับ รอทีมงานมาทั้งหมดเนี่ยถ้าทีมงานมาเนี่ยคงร่วงแน่นอน
พี่เอ็มสวัสดีค่ะ
แต่มันกูจะตรองตรงใกล้เดียว
พี่โอพี่โอยังไม่ได้ที่นะพี่โอนั่งก้ม
ตั้งของลงไหนตั้งลง
มีอะไรสั่งเลยเต็มที่ มีอะไรสั่งเลยเต็มที่ครับวันนี้นะครับ
เฮ้ยตารองเท้าใหม่ทำไม ใครจะขายตารองเท้า
ท่านประธานเนี่ย ช่างเอี่ยวมาเป้าครับ ช่างปอน สวัสดีพี่ต่อค่ะยาย
นู่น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 
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
มึงรู้ไหมตรง อย่า เราแก้วให้ด้วย
สวัสดีครับทุกท่านพี่เต้ยบอกตอนนี้ข้าพเจ้าเมาแล้วขณะนี้ข้าพเจ้าเมาแล้ว
มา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 ด่วนเลย เพียงจึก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 
<laughs> ช่างเอี่ยวไปสุรินทร์ครับ
เอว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 มาเอวมา
ให้น้องอิงกินก็ได้หรอก อ๋ออ๋อน้องอิงสั่งเหรอสองจานเหรอ
ไอ้ท้องน้องตาม
ไม่ได้ขึ้นมา ไปที่บ้านเหรอเบียร์ลังหนึ่งเหรอลังหนึ่ง
เอาเท่าแก่เขาเลี้ยงอยู่อ่ะ
นะ
ถ้า
เลี้ยง
ถ้าถ้าธงไปธงก็อด พี่บอกไว้ธงไปธงก็อด
ไม่เป็นไร
ร้านไหนเนาะร้านธัญรสค่ะสวัสดีค่ะคุณกั้น
เด็กจนไม่เด็ก
บรรยากาศร้านดีมากค่ะ พี่เขาจัดได้สวยมากเขาจัดรอได้สวยมาก
รู้เลย
ครับผม น้องอิ่มแล้วป่ะลูก
พ่อน้องก็ไม่ลองกิน
เออ ขอบคุณมากค่ะพี่เอ็มขอบคุณมากนะคะ
ได้ครับ
รอเสียตินค่ะรอเสียติน รอท่านประธานนะคะ เออเต้นละ นะเต้นให้แม่ดูแล้ว
ขอบคุณสำหรับห้าสิบแปดคนนะคะ ห้าสิบเก้าแล้วค่ะ
อร่อยมากเลย ยังอร่อย
มันไม่ค่อยขมใช่ไหมได้
มันมันมันลึกอะพี่กินแล้วมันลึก
<laughs> หยอกน้องครับ พี่ทเวนตี้สวัสดีค่ะ
ผ่านไอ้นั่นนะ
รอท่านประธานโทรหนึ่งค่ะ
ผ่านสะพานเบียร์นะ
เปิดไม่เป็นอ่ะ
ครูนินถึงไหนแล้วเนาะครูนินนี่
ได้
ครูเอเผื่อผมด้วยครับค่ะพี่เอ็มค่ะพี่เอ็มแปดริ้วสวัสดีค่ะพี่หนุ่มเอ็มค่ะเดี๋ยวกินเผื่อเนอะ
งามมาดิ
เบาๆนะคะ ออมสินไก่ทอดนะคะ เบาๆนะคะลูก
เป็นแค่ชิ้นเดียวเองต้องลองชิ้น
อ่าโอเค โอเค
ค่ะ
รีบรีบวันนี้ก่อนเลย
วาง
นะขาออกดูลูกน่าจะเดินหน่อย เอาขาออก เอาขาออกครับ นี่ค่ะ ของขวัญค่ะ
แม่แม่จะให้จริงเหรอคะ
นี่ของเสียตินนี่
แม่จะให้จริงเหรอ
เอาของเสียตินเบอร์หนึ่งนี่เห็นไหมคะ นี่ของเสียตินเบอร์หนึ่ง
อันนี้ตั้งคิดว่าของเราใช่ไหมคะ
ดูซิทั้งกินทั้งพูดดูซิ จะอ้วนไปไหนนี่ดูซิ <laughs>
อ้าวพี่มันดึงกลับอ่ะ
อะไรดูอะไรกันนี่ ดูสารคดีอะไรกันนี่
อ๋อก็ไปดูอยู่ไงมันดึงมันแต่มันดูมันดึงเองมันอันนี้เป็นรถตัด เออรถตัด
พี่ๆคะ หนูขออนุญาตป้อนข้าวตาต้าก่อนนะคะ ใครจะไลฟ์ต่อเนาะต่อเลยเนอะ
จัด
แบตมันอยู่ตรงนี้
<laughs>
เขาอยากได้
ค่ะฝากขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวลุ้นกันนะคะ ว่าเสียตินเขาห่ออะไร มาลุ้นกันค่ะ เตรียมให้เรียบร้อยแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะ
รถ
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มันไม่มีขากล้องไงถ้ามีขากล้องก็เดินได้อยู่
เออ นั่นแหละ